สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ช่องเลขมงคลกันอีกครั้งนะคะ และก่อนอื่นแม่หมอขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปประจำเดือนมกราคมปรากฏว่ามาช้ากว่าปกตินะคะ แม่หมอติดคิวดูดวงเยอะมากนะคะ แทบจะไม่มีเวลาว่างเลย เอาล่ะใครที่รอฟังอยู่นะคะ ในที่สุดแม่หมอก็กลับมาทำหน้าที่แล้วนะคะ และก่อนที่จะไปฟังคำพยากรณ์ในคลิปนี้ แม่หมอขอแรงใจนะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นค่าครูให้กับแม่หมอกันด้วยนะคะ เอาละค่ะชาวลัคนาราศีกุมภ์คะสำหรับชะตาชีวิตของคุณนะคะ นับจากเดือนมกราคมนะคะ หรือว่าช่วงที่แม่หมอลงคลิปนี้ไปจนถึงช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นั้น แม่หมอต้องบอกเลยค่ะว่ามันค่อนข้างที่จะพิเศษและก็ซับซ้อนมากๆ คือจะบอกว่าดีมากๆก็คงไม่ขนาดนั้น แต่ถ้าจะบอกว่าร้ายมากๆมันก็ไม่เชิงนะคะ แต่ถ้าหากชาวกุมท่านใดในตอนนี้นะคะ ที่คุณกำลังท้อกำลังเศร้ากำลังรู้สึกว่าชีวิตมันอีหยังวะนะคะ แม่หมอขอให้คุณอย่ารีบร้อน อย่าผลีผลาม อย่าด่วนตัดสินใจทำอะไรที่คุณรู้สึกว่ายังไม่ชัวร์นะคะ เช่นการที่ไปลาออกจากงานเก่าทั้งที่ยังไม่มีงานใหม่มารับรอง การที่คุณไปลงทุนทำอะไรโดยที่คุณยังไม่ได้มีความรู้ในเรื่องนั้นๆ หรือใครที่จะต้องใช้เงินใหญ่ใช้เงินเยอะไปสร้างภาระหนี้ก้อนใหญ่นะคะ ทั้งๆที่คุณยังไม่รู้อนาคตของตัวเอง สิ่งเหล่านี้แม่หมอขอให้คุณจงงดเว้นและก็หลีกเลี่ยงทำในช่วงนี้ค่ะ เพราะว่าตั้งแต่กลางเดือนมกราคมนี้จะมีดาวหลายดวงค่ะชาวกุมที่จะมารวมตัวมาชุมนุมกันอยู่ในภพวินาศ และตรงนี้ก็ยิ่งจะทำให้คุณมีความสุ่มเสี่ยงนะคะ ที่พอเราไปทำนั้นนี้แล้วมันไม่ซักเซส มันไม่สำเร็จ มีโอกาสจะขาดทุนนะคะ แถมยังมีโอกาสจะเกิดคดีความฟ้องร้องตามมาในภายหลัง อะไรก็ตามที่มันใหญ่และก็สำคัญในชีวิต แม่หมอแนะนำว่าให้คุณจงไปตัดสินใจทำในช่วงหลังวันวาเลนไทน์นะคะ เพราะถึงตอนนั้นบอกเลยค่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะเข้าที่เข้าทาง คุณกำลังจะมีตัวช่วยเข้ามาทำให้ชีวิตง่ายมากขึ้น ที่สำคัญก็คือในที่สุดเนาะดาวเสาร์ดาวโทษดาวทุกข์ ดาวเจ้าเรือนวินาศกำลังจะย้ายออกจากลัคนาเกิดของคุณในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นั่นก็แปลว่าตัวของคุณกำลังจะได้พ้นเคราะห์หนักเคราะห์ใหญ่ในรอบ สามสิบ ปี เอาล่ะค่ะชาวกุมคะเดือนนี้เนาะไปจนถึงกลางเดือนหน้าก็ถือว่าจะเป็นโค้งสุดท้ายนะคะ ที่คุณจะต้องอดทนกับดาวเสาร์คุณกำลังจะได้หลุดออกจากความทุกข์ความเศร้า ชีวิตก็กำลังจะได้ปรับเปลี่ยนไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่านะคะ ดังนั้นถ้าหากมันมีเรื่องอะไรมารบกวนจิตใจก็ขอให้ปล่อยผ่าน หรือถ้าใครบังเอิญซวยนะคะไปเจอกับเรื่องนี้เรื่องนั้นเข้านะคะ ก็ขอให้คิดซะว่ามันเป็นการฟาดเคราะห์ส่งท้ายดาวเสาร์นะคะ เอาละทีนี้นะคะแม่หมอจะพาชาวกุมเนาะไปไล่เรียงไทม์ไลน์ค่ะว่าเมื่อดาวแต่ละดวงย้ายราศีจะส่งความพิเศษความซับซ้อนให้เกิดกับคุณอย่างไรบ้างเริ่มต้นจากในวันที่ห้ามกราคมนะคะ ดาวพระเกตุก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมีน ย้ายเข้าสู่ตำแหน่งการเงิน เอาล่ะชาวกุมสำหรับตรงนี้แม่หมอมองว่าจะเป็นความพิเศษนะคะที่ดาวพระเกตุจะส่งแรงมาถึงคุณเพราะว่าดาวพระเกตุนั้นนะคะคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือพลังแห่งปาฏิหาริย์เมื่อเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินก็แปลว่าชาวกุมนะคะจะเป็นลัคนาราศีที่มีเซนส์ในเรื่องของการเงินแรงมากช่วงนี้คุณจะได้มองเห็นช่องทางทำเงินที่คนอื่นมองข้ามหรืออยู่ดีๆนะคะก็มักจะได้โชคได้เงินเข้ามาแบบงงๆแบบฟลุกๆจะได้เงินตามแรงอธิษฐานนะคะเอาล่ะสำหรับชาวกุมท่านใดที่อาจจะเคยบนบานศาลกล่าวขอโชคขอลาภเอาไว้เดือนนี้เดือนหน้านะคะมีเกณฑ์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานโชคมาให้หรือว่ารายได้การเงินของคุณนะคะก็อาจจะเข้ามาในรูปแบบแปลกๆนะคะเช่นอาจจะเจอเงินที่ซ่อนไว้แล้วลืมนะคะได้เงินคืนจากหนี้ศูนย์นะคะหรืออาจจะได้กำไรจากของสะสมของเก่าของขลังพระเครื่องต่างๆก็ได้ค่ะแต่มีข้อแม้นิดนึงนะคะชาวกุมถ้าหากช่วงนี้ได้โชคได้เงินเข้ามาคุณจะต้องแบ่งเอาไปทำบุญนะคะเรียกว่าช่วงนี้ยิ่งให้ก็จะยิ่งได้เงินทองจะหมุนเวียนเข้ามาแบบไม่ขาดสายเลยนะคะในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนะคะดาวพุธก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมังกรซึ่งเป็นภพวินาศดาวพุธเดิมเป็นดาวปุตตะเป็นดาวมรณะนะคะดังนั้นก็ถือว่าดาวพุธจะให้ทั้งผลเสียและก็ผลดีกับคุณสำหรับใครที่แอบซุ่มทำโปรเจกต์แอบลงทุนนะคะหรือว่ามีการตกลงเจรจากับใครแบบลับๆไม่เปิดเผยไม่บอกใครตรงนี้ถือว่าคุณกำลังจะได้รับข่าวดีกลับมาในไม่ช้าแต่ว่าในความหมายทางร้ายนะคะก็กลายเป็นว่าช่วงนี้ลูกหลานบริวารลูกน้องอาจจะนำพาความเดือดร้อนมาให้นะเช่นลูกน้องจะสร้างปัญหาลูกน้องลาออกหรือว่าน้องหมาน้องแมวอาจจะป่วยจนคุณจะต้องจ่ายเงินค่ารักษาอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะในวันที่ สิบสี่ มกราคมนะคะดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมังกรอีกหนึ่งดวงดาวอาทิตย์เดิมนะคะก็เป็นดาวปัตตานีนะคะเป็นดาวคู่ครองหุ้นส่วนเมื่อย้ายเข้าสู่ภพวินาศนั้นนะคะก็แปลความได้อยู่สองอย่างข้อแรกก็คือนะคะคนรักคู่ครองของคุณมีเกณฑ์จะต้องเดินทางไกลไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้คุณกับแฟนจะต้องห่างกันชั่วคราวนะคะ แต่ว่าในข้อที่สองนั้นก็กลายเป็นว่าคนรักหรือว่าหุ้นส่วนจะมีความลับมีเรื่องที่ปกปิดไม่ยอมบอกคุณก็ได้ค่ะ สิบห้า มกราคมค่ะชาวกุมปรากฏว่าดาวอังคารกับดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีมังกรในวันเดียวกัน สำหรับดาวอังคารนะคะก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงานและสหัชชะจะเข้าไปโคจรเป็นมหาอุดในภพวินาศนั่นก็แปลว่างานของคุณจะสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในที่ที่คนมองไม่เห็นนะคะ เช่นงานเบื้องหลังงานวางแผน งานยุทธศาสตร์นะคะ หรืออาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศออนไลน์ งานซ่อมแซมรักษาธุรกิจกลางคืน ถือว่าจังหวะนี้นะคะ อยู่ๆมันก็จะรุ่งโรจน์แบบฉุดไม่อยู่ และชาวกุมเองก็ถือว่าคุณจะมีพลังในการทำงานแบบปิดทองหลังพระนะคะ ทำแล้วจะร่ำรวยใครไม่เห็นก็ช่างเขานะคะ ขอให้มีเงินเข้าบัญชีเราก็เป็นพอใช่ไหมคะ ส่วนดาวศุกร์ค่ะ ก็ทำหน้าที่เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและสุภะ ดาวศุกร์จะโคจรเป็นเทวีโชคในภพวินาศนะคะ ในมุมหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่ารถราที่คุณใช้งานอยู่นะคะ มีเกณฑ์จะพังเสียหาย อยู่ๆจะมีเหตุให้คุณต้องซ่อมบ้านซ่อมรถก็ได้ แต่ข้อดีนะคะ ด้วยความเป็นเทวีโชคก็แปลว่าจะมีคนคอยช่วย support ค่าใช้จ่ายตรงนี้ให้ในอีกมุมนะคะ ก็แปลว่าคุณจะมีความสุขกับการที่ได้อยู่เงียบๆในโลกส่วนตัว หรืออาจจะได้แอบไปเที่ยวไปพักผ่อนในสถานที่ลึกลับสวยงาม ใครที่วางแผนจะไปทำงานต่างประเทศไปทำงานในที่ที่ไกลจากเดิม ก็มีแนวโน้มว่าคุณจะทำสำเร็จได้ในช่วงนี้เช่นกันค่ะ ในด้านการงานสำหรับในเดือนมกราคมนะคะ ต้นเดือนกลางเดือนก็ถือว่าภาระการงานของคุณยังดูสบายสบายผ่อนคลาย ไม่ค่อยจะมีเรื่องมีราว หรือว่าไปเจอกับงานที่ยากมากนักนะคะ แต่เมื่อเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วค่ะชาวกุมดาวเจ้าเรือนการงานของคุณจะย้ายเข้าไปสู่มุมอับค่ะ มันก็เลยจะทำให้ตัวคุณมักจะมีความอึดอัดใจนะคะ หรือจะต้องถูกบีบบังคับให้ต้องขยันต้องสู้ต้องลุยงานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คนที่ทำงานประจำทำงานออฟฟิศนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่อยู่ๆคุณจะได้รับบทบาทเป็นกุนซือนะคะ หรือว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ ช่วงนี้ถือว่าจะไม่ได้ออกหน้าไม่ได้ยืนอยู่บนเวที แต่คุณจะกลายเป็นคนที่เขียนสคริปต์เป็นคนที่ต้องวางแผนงานทั้งหมดนะคะข่าวดีก็คือนะคะ เจ้านายก็จะไว้ใจให้คุณดูแลความลับของบริษัท หรือจะได้ไปจับโปรเจกต์สำคัญที่ยังเปิดเผยไม่ได้ หลายคนนะคะ เป็นไปได้ว่าคุณจะได้ย้ายไปนั่งทำงานในมุมสงบ และก็มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะคะ ส่วนท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ค้าขายออนไลน์ทั้งหลายนี่คือยุคทองของคนที่ทำธุรกิจออนไลน์ เพราะว่าวินาศนั้นนะคะ ก็หมายถึงสิ่งที่จับต้องไม่ได้ดังนั้นใครที่ทำงานสายคอนเทนต์นะคะ หรือว่าค้าขายแบบไม่มีหน้าร้านประจำ ช่วงนี้บรรยากาศการค้าจะคึกคักจนรู้สึกได้ หรือใครที่ทำงานสายเทาหน่อยๆนะคะ เช่นอาจจะเปิดร้านเหล้าทำงานบันเทิง ทำงานกลางคืนขายหวยออนไลน์ ก็กลายเป็นว่าช่วงนี้อยู่ๆจะทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภแน่นอนค่ะชาวกุมเมื่อคุณมีดาวพระเกตุโคจรในเรือนการเงินนะคะ ก็ทำให้ในช่วงนี้คุณจะเป็นลัคนาราศีที่ไม่ได้ยากลำบากในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ เอาล่ะแต่ทีนี้เราจะมีกินมีใช้มีเหลือเก็บมากแค่ไหนมันก็ขึ้นกับวาสนาเดิมบวกกับผลบุญเก่าๆที่เราสะสมกันมาด้วยนะคะ เวลาที่พ่อหมอแม่หมอดูดวงนะคะคำว่าเงินก้อนใหญ่ของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะคะ บางคนก็หวังเงินหลักล้าน แต่บางคนถูกเลขท้ายสองตัวได้เงินมา สองพัน ก็อวดคนทั้งหมู่บ้านกันแล้วนะคะ Anyway ค่ะชาวกุมดาวพระเกตุในเรือนการงานนะคะยังไงมันก็คือตัวกระตุ้นชั้นดีทำให้เจ้าชะตาจะได้เงินมาแบบแปลกๆนะคะ ดังนั้นใครที่อยากดวงดีมีโชค ช่วงนี้ขอให้หมั่นทำบุญนะคะ หรือว่าพยายามอธิษฐานขอเงินขอโชค จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือบ่อยๆนะคะ นับว่ามีเกณฑ์จะได้จะโดน ส่วนรายได้เสริมนะคะ จากรายได้หลักรายได้ประจำของคุณนะคะ ในช่วงนี้ก็ถือว่าจะมาจากแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ อาจจะได้เงินจาก YouTube Facebook TikTok นะคะ การปักตะกร้าต่างๆ ยังไงอย่าลืมหมั่นอัพคลิปหมั่นโพสต์กันด้วยนะคะ เผื่อคุณจะได้เงินเพิ่มจากตรงนี้ อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็คือชาวกุมมีเกณฑ์จะได้เงินจากการซ่อมแซมหรือการรับแก้ไขงาน งานที่อาจจะต้องใช้ทักษะฝีมือช่างนะคะ บางคนก็จะได้เงินคืนภาษีส่วนดาวศุกร์ที่โคจรเป็นเทวีโชคนั้นนะคะ ก็ถือว่าจะช่วยหนุนให้ชาวกุมจะมีดวงนารีอุปถัมภ์นะคะ อาจจะเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงนะคะ เป็นแม่เป็นพี่สาวหรือว่าเป็นเจ้านายที่จะแอบช่วยเหลือคุณในเรื่องของเงินนะคะ แอบ support ให้เงินก้อนโดยที่ไม่บอกให้ใครรู้ก็ได้นะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ ก็ปรากฏว่าดาวความรักดาวคู่ครองนะคะ จะเข้าสู่ภพวินาศพอดี ดังนั้นเนาะสำหรับคนที่โสดบอกเลยค่ะว่าช่วงนี้คุณจะแซบแบบเงียบๆนะคะ เรียกว่ามีเกณฑ์จะไปแอบคบแอบคุยกับใครบางคนนะคะ มีความรักที่ยังไม่เปิดเผยบอกใครนะคะ บางคนก็อาจจะพลาดนะ ระวังให้ดี คุณอาจจะเผลอไปคุยกับคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วบางท่านค่ะ คนที่เข้าหาช่วงนี้ก็จะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาที่คุยกันผ่านแอปแล้วคลิกกันนะคะ ถือว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะห่างกัน แต่หัวใจใกล้กันนะคะ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนค่ะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะได้เจอกันนะคะบางคนก็อยู่บ้านเดียวกันนี่แหละแต่เวลาไม่ตรงกันนะคะเหมือนกับพระอาทิตย์กับพระจันทร์นะคะที่ขึ้นลงสวนกันไปมาหลายคู่ก็แฟนอาจจะงานยุ่งจนไม่มีเวลาให้นะคะอาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดไปที่ไกลๆบางคนก็จะกลายเป็นตัวเรานี่แหละค่ะที่จะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงจนไม่อยากจะไปเจอแฟนอย่างไรก็ตามนะคะชาวกุมยังไงคุณจะต้องระวังปัญหารักซ้อนปัญหามือที่สามที่อาจจะเข้ามาแทรกแซงความสัมพันธ์ในช่วงนี้กันด้วยนะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวังเอาล่ะค่ะชาวกุมคะพอเรามีดาวหลายดวงนะคะไปกองกันอยู่ในภพวินาศเยอะๆแบบนี้ก็อาจจะส่งผลทำให้คุณพบเจอปัญหาเกี่ยวกับการนอนหลับค่ะเป็นไปได้ว่าคุณจะนอนไม่หลับฝันเยอะนอนยากนะคะหรือว่านาฬิกาชีวิตจะรวนเพราะว่าคุณทำงานดึกเกินไปก็ได้อีกประเด็นที่ต้องระวังนะคะนั่นก็คือการที่คุณจะไปบาดเจ็บบริเวณช่วงข้อเท้าและขายังไงก็เดินเหินต้องระวังสะดุดนิดนึงนะคะเพราะว่าข้อเท้าอาจจะพลิกได้นะคะ สำหรับวันที่รู้สึกอึดอัดถูกกดดันหรือว่านอนน้อยนะคะก็จะได้แก่วันที่ สี่ ห้า แปด เก้า สิบ สิบแปด สิบเก้า และวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่เด็กถือดาบ หนึ่งถ้วย และ Wheel of Fortune เอาล่ะค่ะชาวกุมทั้งหลายสำหรับไพ่ใบแรกนะคะไพ่เด็กถือดาบนะคะก็เหมือนกับเป็นไพ่ที่มาเพื่อเตือนสติของคุณนะคะสอดคล้องกับอิทธิพลของดวงดาวที่ชุมนุมกันอยู่ในภพวินาศพอดีเอาล่ะชาวกุมคะมีโอกาสนะคะที่ชีวิตของคุณนะคะจะต้องไปเจอกับความเหนื่อยความหน่ายความวุ่นวายที่ไม่ได้มาจากตัวคุณเองนะคะแต่มันจะมาจากคนรอบข้างค่ะไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องลูกหลานหรือว่าลูกน้องบริวารที่ขยันสร้างปัญหามาให้คุณต้องแก้เดี๋ยวคนนั้นก็งอแงนะคะเดี๋ยวคนนี้ก็มีปัญหาจนบางทีก็จะทำให้อารมณ์ของคุณเดือนนี้เหมือนจะหงุดหงิดง่ายกว่าปกตินะคะอย่างไรก็ตามค่ะไพ่หนึ่งถ้วยไพ่ใบกลางที่ตามเข้ามาก็สะท้อนนะคะชาวกุมว่าท่ามกลางปัญหาท่ามกลางความวุ่นวายในทุกๆวันก็ยังมีสิ่งดีๆซ่อนอยู่เสมอขอเพียงแค่คุณลองปรับมุมมองนะคะลองสังเกตสิ่งเล็กๆรอบตัวใหม่แล้วคุณจะได้เห็นรอยยิ้มเห็นความช่วยเหลือหรือจะได้รับกำลังใจดีๆจากคนที่คุณคาดไม่ถึงไพ่หนึ่งถ้วยยังมาปลอบประโลมใจด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังกังวล ในเรื่องของความสูญเสียนะคะไม่ว่าจะเป็นการจบงานเก่าหรือการที่จะต้องอยู่ห่างไกลจากคนรักเพราะถือว่าไพ่หนึ่งถ้วยนั้นช่วยยืนยันนะคะว่าสิ่งใดที่จบลงสิ่งใดที่สูญเสียไป มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเสมอ เมื่อคุณเทน้ำเก่าออกไปนะคะ คุณก็จะได้รับน้ำใหม่ๆที่ใสสะอาดกว่าเดิมเข้ามาแทน เรียกว่าความสุขความสบายใจจะสามารถเติมเข้ามาในหัวใจคุณได้ แต่คุณจะต้องเปิดใจรับมันก่อนนะคะ เอาล่ะสุดท้ายไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม โชคชะตาก็จะหมุนมาเข้าข้างคุณ Wheel of Fortune นะคะ ก็คือไพ่กงล้อแห่งชีวิตที่กำลังจะหมุนพาชาวกุมไปสู่จุดที่สูงขึ้นนะคะ ใครที่เจอกับเรื่องร้ายๆมาก่อนหน้า เรียกว่าปัญหาจะคลี่คลายและกลายเป็นความโชคดีอย่างเหลือเชื่อ ช่วงนี้นะคะ คุณจะมีโชคลาภเข้ามาแบบงงๆ อาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ หรืออยู่ๆก็จะคิดหาทางออกได้ในเวลาที่คับขันในวันที่เรารู้สึกว่ามันแย่นะคะ ในวันที่เรารู้สึกว่าชีวิตมันวุ่นวายเหลือเกิน แต่อยู่ดีๆนะคะ ก็จะมีสิ่งดีๆผุดขึ้นมาช่วยคุณในวินาทีสุดท้าย และนี่ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้สถานการณ์ที่ดูเหมือนร้าย จะกลายเป็นดีได้อยู่เสมอนะคะ และเพื่อเป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอนะคะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเลขมงคลด้วยนะคะ ใครที่ช่วยกดแชร์กดไลค์คลิปนี้ไปแล้วนะคะ แม่หมอขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงช่วยคุ้มครอง ขอให้ดาวพระเกตุพาคุณรวยทางลัด ได้จับเงินแสนเงินล้าน ถูกรางวัลใหญ่มีชีวิตใหม่ ขอให้กงล้อแห่งโชคชะตา พาคุณไปสู่จุดที่สูงขึ้นดีขึ้นแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ